วันนี้ทำอะไรจ๊ะ
พูดไปเรื่อยมา กินปีใหม่จ้า ถ่ายไปให้แพนไปให้ดูบรรยากาศ งานใหญ่มากประมาณสองร้อยกว่าชีวิต แล้วก็กินแบบอาหารแบบซีฟู้ดกุ้งล็อบสเตอร์
มีเหรอ เรากินซีฟู้ดได้แล้วเหรอ
<laughs> ไม่ได้ อาหารมาจากออสเตรเลียแล้วก็อิตาลีทั้งนั้นเลย มีเชฟมาทำให้นะคะรังสรรค์ให้
เสียบไหนอาชีพตัวเองเนี่ย
อันนี้ก็เป็นทั้งคนก่อเตานะคะ และคนย่างด้วย หมูไหม้ด้วย
วันนี้ตีมอะไรจ๊ะ
ทีมสีแดง
แล้วเราใส่
จริงๆใส่สีแดงมาตั้งแต่เช้าแหละ
อืม
แต่รีบรีบกลับไปแล้วสีแดงเหลือแต่สีดำ
ดูโอไปไหน
<laughs> ดูโอไอ้หนู แพ้เอ้ย <laughs> หนู เปิดรายการกับพี่หน่อย เจ็บเจ็บ กูทำพูดไปเรื่อยมากเลย
อกหักอกหัก
อกหัก
Oh, it's Christmas time. I feel sad, I can't help it. Got you on my mind. I don't know how to cope this. Because it's Christmas time.
แพ้แพ้ สีมันเศร้าอะไรตรงนู้นคนเดียวอ่ะ
เขาแบบอะไรนะเขาวันนี้เขาอะไรเขาคุยกับเทรนเนอร์เขาอยู่
เหร
เทรนเนอร์ส่วนตัว
อย่างอะไรอยู่อ่ะ
ย่างคอหมู
เขาย่างผักหรือเปล่า
ใช่เหรออุ้ยอุ้ยไม่เห็นคอก้อนคอหมูอ่ะ
อิงฟ้า นี่ พี่มิวเป็นไรนะ เป็น เป็นไรนอนอ่ะ
ถ่ายบนหมูค่ะ หมูจะหมดละ หมูย่างสามชั้นย่าง หมักแบบไม่เข้าเนื้อหมักยังไงไม่รู้ไม่เข้าเนื้อ คิดว่าจะรับไหม แม่พี่กิตโทรบอกแม่พี่กิตบอกว่าวันนี้จะเข้าไปนอนบ้าน แค่นี้ละจ้าแม่จ้าจ้า
ใคร
อันนี้ใครจับได้ใคร
ต้นจับได้แพ้
จับได้แพรหมอนเหรอ memory foam
ยังพาราค่ะ
หมอนยางพารา
อ๋อ ดีดีอยากได้
ให้พี่เอียจ้า
เออ
เออ
เอาไว้แกะปีหน้าของสวย พี่ไอ
อายจ้า
อายจัง ของพี่ไอหนักหน่อยนะ พี่ไออาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้โดนกูโดนด่ายับแน่เลย
อยากจะลำโพอยากจะลำโพง
แบกกลับยังไงก่อน ของพี่ไอหนักนะ
โบอาจจะสวยๆหน่อยมานีจัดให้
เดี๋ยวจะแบบไปยันบางว่า เอาไปเลยกินตัวนี้
ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเนื้อคู่
ชื่นใจ
ความยินดีด้วยนะคะ
ชื่นใจบอกเลยอันเนี้ยใช้แล้วชื่นใจ
พี่ไอ้น้ำตาไหลเลย จริงจริงจริง
กูโดนอย่าบ่น
อะไรวะ
แพรลี่เอ
ทุบมันเลยทุบมันเลยทุบมันเลย
ไอ้ป๊อปเหรอ
ใช่
แม่งมากับดวงจริงว่ะวันเนี้ย
จริงๆแล้วปีเนี้ยก็ถือว่ามันทำให้เราแบบดูว่าจริงๆแล้วเราทำงานได้ดีมากกว่าที่พี่ตั้งเป้าไว้อะเพราะว่าตอนแรกจริงๆพี่เอาพูดตามตรงนะตัวยอดขายอะพี่ไม่ได้ตั้งเป้าสูงเท่านี้เรายิ่งแบบพอมาเจอโควิดอีกจริงๆคิดว่าน่าจะดาวกว่านี้แต่ว่ายอดมันก็ยังพอไปได้เออก็ปีหน้าถ้ามัน สถานการณ์รอบข้างเรามันดีขึ้นทุกคนก็อาจจะได้อะไรมากขึ้นเนาะ ประมาณนี้ฝากให้ทุกคนก็ตั้งใจมากขึ้นแล้วกันแล้วก็รักษามาตรฐานเหมือนปีนี้ไว้ เออแล้วก็ทำแบบ เขาเรียกอะไรอะทำทำงานขยันต่อไปอะไรอย่างงี้อืมนั่นแหละ
โอเคค่ะตบมือ
ประมาณนี้
ชนแบบบลูทูธ
Oh, it's Christmas time. I feel sad I can't.